สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะหมิวก็จะมาแนะนำสบู่ของ Lachule นะคะ เป็นสบู่ที่มีชื่อว่า Pico Whitening Soap นะคะ GP4G เขาเป็นสบู่ที่ให้มากกว่าแค่การทำความสะอาดผิวหน้านะคะ เพราะว่าเขามีสารบำรุงมากมายที่พร้อมที่จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ริ้วรอยทำให้หน้าดูเด็กลง ที่สำคัญคือเขาใช้นวัตกรรม Pico นะคะ นวัตกรรม Pico เนี่ยคือการย่อยสารบำรุงต่างๆ ให้มีขนาดเล็กจิ๋วนะคะ เพื่อที่จะได้ซึมเข้าสู่ผิวหน้าของเราได้ถึงชั้นเซลล์ผิวเลย แค่แกะก็ได้กลิ่นหอมมากๆแล้วอะ ซึ่ง GP4G เนี่ยก็คือสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล นอกจากนี้นะคะเขายังมีสารสกัด Placenta Horse Oil Extract หรือว่าสารสกัดจากรกม้าสายพันธุ์ชั้นเลิศ สารสกัดตัวต่อไปนะคะก็คือ Giga White Extract หรือสารสกัดจากพืช 7 ชนิดนั่นเอง จากเทือกเขาแอลป์ สารสกัดตัวต่อไปนะคะก็คือ Hyaluronic Acid หรือว่ากรดไฮยาลูโรนิก ตัวต่อไปนะคะก็คือ Nano Coenzyme Q10 แล้วก็ยังมี Macadamia Seed Oil หรือว่าสารสกัดจากน้ำมันแมคคาเดเมีย แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Argan Oil หรือว่าสารสกัดจากน้ำมันอาร์แกน ซึ่งตัวนี้เขาตีฟองได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวหนูไปใช้ให้ดูกัน ส่วนราคานะคะอยู่ที่ก้อนละ 600 บาท แต่ว่าสามารถสมัครสมาชิกได้ฟรี พร้อมรับส่วนลด 20% ด้วยกันนะคะ ก็จะเหลือเพียงก้อนละ 480 บาท ใครที่กำลังหาสบู่ดีๆนะคะ หมิวแนะนำเลย Pico Whitening Soap GP4G สะอาดหมดจดลดสิวฝ้าหน้าเด็ก